มีเพื่อนหลายคนถามว่าอายุ 50 บวกอย่างเล็กนะคะ กินวิตามินอะไรบ้างนะคะ หลักการในการกินวิตามินก็คือควรจะกินวิตามินกับอาหารมื้อที่ดีที่สุด ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเล็กจะกินเย็นเป็นอาหารที่ดีที่สุดหนักที่สุด แต่เล็กเพิ่งจะมีความรู้นะคะ ว่าอาหารมื้อที่ดีที่สุดควรจะเป็นมื้อเช้า เพราะว่าพอเราทานเข้าไปเราจะใช้พลังงานทั้งวัน ตอนนี้อาหารมื้อเช้าจะจัดเต็มค่ะ ก็จะมีไข่ต้ม มีผัก มีธัญพืช มีผลไม้ มีอะไรต่างๆ แล้วก็พอกินเสร็จปุ๊บเราจะกินวิตามินตามทันที วิตามินควรจะกินพร้อมอาหารเช้าหรืออาหารเที่ยง ทำไมถึงไม่ควรกินตอนเย็น เพราะว่าถ้าเรากินตอนเย็นมันจะมีวิตามินบางอย่างที่ไม่ควรจะกินก่อนนอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีหรือว่าวิตามินดีนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเล็กนะคะ เล็กเลือกกินวิตามินพร้อมอาหารเช้า เพราะว่าตอนนี้เล็กเซตให้อาหารเช้าเป็นอาหารมื้อที่ดีที่สุดของเล็กค่ะ เรามาเริ่มกันที่ซิงค์นะคะ อันนี้สามีเป็นหมอสามีเป็นคนเลือกให้เพราะว่าเล็กมีปัญหาผมร่วงนะคะ ซิงค์1เม็ดก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็วิตามินดีผู้หญิงทุกคน 40 บวกขึ้นไป ควรจะกินวิตามินดีค่ะ แล้วก็เป็นเซนทรัมจะเป็นสำหรับผู้หญิง 50 บวก มันจะมีสำหรับผู้หญิงสำหรับผู้ชายนะคะ ให้เลือกของผู้หญิง 50 บวก ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ที่เล็กกินอยู่คอลลาเจน อันนี้ก็คือจะดีสำหรับเราเนาะ 50 บวก คอลลาเจนอีก 1 เม็ด เนี่ยค่ะจะประมาณนี้เซนทรัมกับคอลลาเจนนี่มีสิ่งที่มีประโยชน์แทบจะทุกอย่างอยู่ในนี้ วิตามินซีเป็น gummy นะคะ เพราะฉะนั้นพอเรากินวิตามินตัวอื่นไปแล้วตัวนี้ก็คือเคี้ยวในปากเดินไปขึ้นรถได้เลยค่ะซี เล็กจะกินทุกวันหลังอาหารเช้าเกือบทุกวันแล้วกัน บางวันอาจจะมีลืมกิน บางวันอาจจะออกบ้านแต่เช้า แต่บางวันน่ะถ้าเราไม่ลืมอ่ะพอตอนออกจากบ้านไปเล็กจะพกไปด้วย เพราะบางวันไม่ได้กินอาหารเช้า แต่ส่วนใหญ่จะกินนะ พอไม่ได้กินเราไปกินพร้อมอาหารเที่ยงเลยก็จะกินวิตามินกับอาหารเที่ยง กินแบบนี้มาประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าบางช่วงจะมีสลับวิตามิน เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่าวิตามินที่สลับบางอันงดบางอันเพิ่มนี่คืออะไรนะคะ เวลากินวิตามินต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ยังไงน้ำก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย สิ่งที่จะมาเซอร์ไพรส์นะคะ คือเล็กกินแบบนี้มา 5-6 ปี แล้วผลที่มันได้เนี่ยมันได้กับเราจริงๆนะคะ เล็กเพิ่งจะไปตรวจสุขภาพมาเมื่อ 10 ตุลาคม 2568 คุณหมอบอกว่าแข็งแรงมาก ไขมัน ไตรกลีเซอไรด์ fat เฟิร์สก็คือแบบอันนี้อยู่ในระดับเกณฑ์ปกติ ร่างกายแข็งแรงมาก ไม่มีอะไรผิดปกติเลย สายตา ไขมันดี ไขมันเลว อันนี้อยู่ใน range นะคะ เล็กไปวิ่งสายพานตรวจคลื่นหัวใจด้วย วิ่งประมาณ 10 นาที ก็คือวิ่งแข็งแรงมาก คุณหมอบอกว่าหัวใจแข็งแรงนะคะ เลือดสูบฉีดดี ก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนให้มากินนอนใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ จะได้อยู่ไปนานๆ เดี๋ยวอันเนี้ยจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแบบร่างกายแข็งแรงขนาดไหนเนี่ยมันจะมีแบบเลือดไขมัน ไขมันดี ไขมันเลวไตรกลีเซอไรด์ fat เฟิร์สคือทุกอย่างปกติอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าปกติมากค่ะ คุณหมอบอกว่าบางคนอายุ 35-40 ยังไม่ดีขนาดนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นผลจากการกินอาหารที่ดีมีคุณภาพค่ะ มันก็คือ longevity นะคะ คือการมีอายุยืนยาวแบบมีคุณภาพค่ะ